สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีครับทุกๆคนเด้อ พบพ้อกับช่องยู ริแล้วครับ มื้อนี้ผมสิพามาขอโชคขอลาภครับ กับองค์ปู่ท้าววิรูปักโขนะครับเนาะ อยู่วัดภูกุ้มข้าวจังหวัดร้อยเอ็ดเด้อครับ เห็นบ่ครับ อันนี้ผ้าที่จะเอาไปผูกเนาะ ทำบุญแล้วก็สิไปผูก ผูกไว้ต้นไม้ครับ
เอาเดี๋ยวผมอยู่นั่นเดี๋ยวผมไปเอาเอกสารนะ
เมื่อกี้ผมไปเสี่ยงโชคจับลูกบอลมาเนาะครับพี่น้อง เดี๋ยวผมสิเอาให้เบิ่งเด้อครับเด้อ แต่ตอนนี้เดี๋ยวผมย่างพาชมก่อนครับ นี่เด้อ องค์อยู่วัดภูกุ้มข้าวนะครับ อยู่จังหวัดร้อยเอ็ดครับ องค์ท้าววิรูปักโข เพิ่นค่อนข้างจะให้โชคให้ลาภเนาะ แม่นเนาะครับ ถ้าผู้ใดมีโชคมีลาภก็เบิ่งเอาเด้อครับพี่น้อง เดี๋ยวผมสิพาไปผูกต้นไม้ที่ผมไปผูกประจำเนาะ ตอนนี้ผมเอาผ้าเหลืองไปผูกยามใดก็จะถืก ก็จะบอกหวยแม่นตลอดเลยครับพี่น้อง นี่ครับ เลขอยู่ผ้าผม ตัวนี้ สิพาพี่น้องมาซูมเบิ่งใกล้ๆ หาพี่น้องผู้ใดเพิ่นมีโชคมีลาภเพิ่นเห็นตัวเลขเนาะ อันนี้เกล็ดเพิ่นนะครับ เพิ่นสิเป็นองค์สีทองนะครับเนาะ ท้าววิรูปักโข อันที่ผมสิเอาผ้ามาผูกก่อนนะครับนี่ ผมผูกอยู่ต้นนี้ ให้โชคให้ลาภ เดี๋ยวผมผูกผ้าก่อนนะครับ ครับพี่น้อง มาขอโชคขอลาภนำเพิ่นได้เด้อครับ อยู่วัดภูกุ้มข้าวครับ จังหวัดร้อยเอ็ด อำเภอโพธิ์ชัยเนาะ อยู่อำเภอโพธิ์ชัยครับ เอาละครับพี่น้อง ผมพาพี่น้องมาเบิ่งแล้ว ผมก็สิได้กลับนะครับเนาะสิได้กลับ ลาพี่น้องสิเดินทางกลับบ้านแล้วครับ ขอให้มีโชคมีลาภกันทุกคนเด้อครับเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยเด้อครับผม พ้อกันในคลิปต่อๆไปเด้อครับ สวัสดีครับ